ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Banky Ford นะครับ ผมประจำอยู่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่ง สาม ปีซ้อนนะ คันข้างหลังผมเนี่ยเป็น Ranger Wildtrak นะ คันนี้ขับ สี่ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้โหดดุดันของจริงนะ ใครเคยดูหนังเรื่องพวก Mad Max บ้างฮะ โคตรเหมือนเลยนะเดี๋ยวผมพามาดูตรงข้างด้านบนก่อนนะครับ ทางด้านบนเนี่ยเราได้ทำการใส่ฝาสกู๊ปทรงฟิตเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีผิวด้านนะครับ แล้วก็สีผิวดำเงานะฮะ คันนี้แต่งจัดเต็มทั้งคันแบบดุดันนะฮะ คันนี้เราถัดมาเนี่ยเราพามาดูที่กันชนเหล็กบ้างนะครับ ผมก็กันชนเหล็กเนี่ยครอบคลุมเลยนะ มาตรงชายกันชนเลย แล้วก็มายันแถวกระจังหน้าเลยนะครับ ก็จะมีเป็นไฟเป็นพวกไฟ mini light เอามาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟแสงสีส้มนะ ถ้ามาดูของจริงอ่ะถือว่าไฟค่อนข้างใหญ่นะฮะ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นไฟ Biometric แอล อี ดี นะครับผม ไฟตัวนี้เวลาที่เราทำการสตาร์ทรถเนี่ย ไฟของรถนะครับจะทำการ calibrate ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ เพื่อหาจุดตกของลำแสงที่เหมาะสมนะครับผมเพื่อไม่ให้รถเนี่ยไปแยงตารถคันหน้านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไฟดวงที่ สาม นะ ข้างในโคมเป็นไฟลูกแก้ว อันนี้เป็นไฟช่วยเลี้ยวนะ เวลาที่ว่าเราไปขับรถออฟโรดเนี่ยนะครับ เราไปจอดทางไหล่ทางเนี่ย บางทีไหล่ทางมันมองไม่เห็นใช่ไหมฮะว่าข้างทางเนี่ยมันเป็นไหล่ทางเป็นเหวไหมนะฮะ หรือว่ามันเป็นทางเป็นหลุมลึกไหม พอขณะที่เรากำลังหักซ้ายเนี่ย ไฟตรงดวงนี้มันจะเปิดนะ มันจะสาดเนี่ยถึงกับขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยฮะ เราหักซ้ายฝั่งซ้ายเปิด เราหักขวาฝั่งขวาเปิดนะครับผมถัดมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีพวกไฟวิ่งกลางวันแล้วก็เป็นไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมก็เซ็นเซอร์ข้างหน้ายังอยู่ครบนะทั้งหมด สี่ จุดนะฮะ ตำแหน่งกล้องหน้าก็ยังอยู่ครบนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นพวกเรดาร์ด้วยนะครับผมก็ยังอยู่ครบนะ นี่คันนี้มีห่วงแดงนะครับ หูลากจูงนะ คันนี้มีระบบนะครับ ขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับผม ส่วนคันนี้สีเดิมๆเนี่ยเป็นสีดำเงานะ แต่คันนี้เนี่ยได้ทำการ wrap สีดำด้านเข้ามาด้วยนะครับผมเพื่อให้รถเนี่ยดู match กันนะครับ ให้รถดูดุดันนะครับ ตามสไตล์การแต่งของรถนะครับ ส่วนคันนี้ได้ทำการใส่ยาง oversize เข้ามาด้วยนะครับผมก็ทำการยกขึ้นเนี่ยทั้งหมด สอง นิ้วนะคันนี้ข้างในเนี่ยเรายกขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ ก็ใส่ปีกนกปรับองศาของออปชันนะครับ ยกขึ้นมา สอง นิ้ว แล้วก็ส่วนโช้คเนี่ยเป็นโช้คของ Profender สองจุดศูนย์ มี sub tank ด้วยนะครับ สามารถปรับความแข็งและความนุ่มได้ด้วยนะครับ ส่วนยาง ยางตรงนี้เป็นของ Cross Leader นะ เอ็ม ที ยางตัวนี้ออกแบบมาเนี่ยเพื่อการลุยโดยเฉพาะนะครับ เพื่อการลุยนะครับ เข้าป่าเข้าเขาเข้าไร่นาเนี่ย ยางตัวนี้ตะกุยดีมากวิ่งดีมากนะ ส่วนล้อเนี่ย ล้อตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ offset ลบสี่สิบสี่นะโอ้ลึกมากพอใส่กับไซส์ยาง สามสิบสาม นิ้วที่มีไซส์ยางขนาดนี้ผมบอกเลยโคตร match นะครับ อันนี้โคตร match นะฮะ เวลาที่เราทำช่วงล่างเนี่ยนะครับในขณะที่เรายกขึ้น สอง นิ้วเนี่ย สิ่งที่ควรจะต้องทำเลยเนี่ยก็คือ เปลี่ยนปีกนก เปลี่ยนลูกหมากปรับองศานะครับ และใส่โช้คด้วย เพราะว่าโช้คเดิมอ่ะถ้าเกิดเราใส่ยางไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วเปลี่ยนแม็กที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะทำให้โช้คเนี่ยมีแรงโหลดที่มากขึ้นนะ จากปกติที่เราขับของเดิมเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลใช่ไหมพอเราใส่ล้อยางเข้าไปเนี่ยมันจะมีแรงโหลดมากขึ้น มันจะมีแรงกระแทกเยอะขึ้นฮะ แรงตึกตักตึกตักฮะ เวลาที่เจอฝาท่อเจอเนินเนี่ยรถมันจะแข็งขึ้นฮะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้รถเนี่ยขับกลับไปนุ่มเหมือนเดิม ขับดีเหมือนเดิมนะฮะ ก็ต้องแนะนำว่าใส่โช้คเข้าไปด้วยนะครับผมเพื่อรองรับการใช้งานของตัวรถให้เหมาะสมนะครับผม อ่าถัดมาด้านข้างเนี่ยตรงนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะ ในรุ่น Wildtrak นะครับ ก็จะมีมาให้ด้วยอยู่แล้วนะฮะ ส่วนตรงข้างด้านใต้นะฮะนี้จะเป็นไฟส่องสว่างนะ เวลาที่เราขึ้นรถตอนคืนเนี่ยนะครับ ทางมันมืดใช่ไหมเราไปจอดรถกินข้าวเนี่ย เรากดปุ่ม unlock รถนะที่รีโมทปุ๊บเนี่ย รถจะทำการ unlock เสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟจะแจ้งเตือนที่กระจกข้างนะครับ แล้วก็ไฟตรงด้านข้างเนี่ยจะทำการสาดนะฮะ ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยนะเนี่ย เห็นหมดเลย ด้านข้างเนี่ยมีงูเงี้ยเขี้ยวของตะปงตะปูกระบงกระเบื้องเห็นหมดนะ บอกเลยนะครับ นี่ดีมากนะครับ ส่วนราวแหลกหลังคาข้างบนเนี่ย ของเดิมจะเป็นสีเงินนะครับ ของเดิมสีเงินแต่คันนี้ก็เน้นดุดันนะครับ สีดำทั้งคันก็แรปสีเพิ่มเติมนะครับทำมาเป็นสีดำเงานะฮะ นี่เห็นไหม พวกโทนเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีดำด้านกับดำเงาทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนด้านข้าง รถแต่งหนักจัดเต็มขนาดนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือบันไดด้านข้างนะเห็นไหมต้องใส่ให้มาเนี่ยให้มันรับเข้ากับตัวรถนะ ก็ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราไปออฟโรดนะครับรถเนี่ยจะไปเจอในช่องทางที่มันเบียดตลอดนะฮะเวลาคันดงคันดินเนี่ยกันชนเหล็กตรงนี้คือมันช่วยได้ดีนะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นไปเจอคันดินมันเบียดเข้าอ่ะมันทำให้ตัวรถมันมีความเสียหายเลยนะบางทีเนี่ยมันยุบเข้าไปเลย บางทีกันชนของเดิมก็เอาไม่อยู่นะฮะก็แนะนำเป็นกันชนเหล็กแบบนี้ครับด้านหลังกันบ้างนะครับการออกแบบการดีไซน์เขาสุดจริงๆนะทั้งกันชนเหล็กหน้าทั้ง roll bar เหล็กแบบเขาสุดมากนะ ผมชอบมากนะตัวนี้ ส่วนคิ้วล้อก็มีมาให้ทั้งหมดนะครับสี่ล้อเลย พามาดูในส่วนของตรงด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็ใส่สกู๊ปมาให้ด้วยนะ อันนี้ให้กลิ่นอายเหมือน Ford Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองนอกเลยนะครับผมนะพอใส่เข้ามาเนี่ยมันทำให้รถดูแน่นดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรอะคริลิก Ranger มาให้ด้วย กันชนท้ายเหล็ก hammer นะอันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ครบหมดนะครับ ทั้ง สี่ จุดมีปากนกแก้วนะ ปากนกแก้วตัวนี้รองรับการดึงเนี่ยได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยนะโหถือว่าโหดมากนะฮะหนักมากซื้อไปเนี่ยใช้คุ้มๆเลยนะครับ นี่พามาดูฮะคันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่ม performance ให้กับรถนะ คันนี้นะครับเป็นท่อ เอช เค เอส นะตัวนี้เพิ่มแรงม้าให้กับตัวรถเนี่ย สามถึงห้า ตัวนะแล้วก็ รถเนี่ยเสียงทุ้มขึ้นเสียงเพราะขึ้นนะครับส่วนปลายเป็นคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนรถดูหรูหรานะฮะดูสวยมากขึ้นดูเต็มนะถ้าเกิดใครอยากเพิ่ม performance รถนะครับให้รถมีเสียงทุ้มแล้วก็เสียงที่เท่ขึ้นเนี่ยแนะนำนะครับเปลี่ยนท่อนะ โอเคพามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในเนี่ยเรา ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะที่เป็นไฟ Ambient Light นะครับแบบสีรุ้งนะถามว่าของเดิมมีไหมของเดิมมีครับผมแต่ว่าลูกค้าอยากได้ที่ มันแตกต่างกว่าชาวบ้านเขานะครับผมคือไม่อยากเหมือนใครนะอ่าคันนี้ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มครับเพราะว่าเป็น รุ่นท็อปที่สุดของ Ranger Wildtrak แล้วนะคันนี้เป็นตัวขับสี่นะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมก็เบาะคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวรถเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ดูแผนที่ได้นะครับสามารถทำทุกอย่างได้เลยนะครับคันนี้ผมบอกกันเลยว่า ใส่ชุดจัดตักจัดเต็มขนาดนี้ถามว่ารถมันเอาอยู่ไหมผมบอกเลยว่ารถเอาอยู่นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรถือว่ามหาศาลนะใส่ชุดเหล็กใส่ล้อโตแค่ไหนผมบอกเลยว่า สองร้อยสิบ แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยเอาอยู่ฮะแล้วเกียร์ออโต้ สิบ สปีดด้วยคันนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะเพราะว่า เบรกไฟฟ้าเนี่ย เวลาที่มันย้ำเบรกเนี่ยเราสามารถกดเบรกได้เราสามารถขยี้เบรกได้มันจะไม่มีเหมือนพวกที่เป็นพวกหม้อลมเบรกนะเพราะบางทีเราเหยียบไปเนี่ย สามสี่ ทีเนี่ยเริ่มแข็งแล้วฮะ บางทีมันเหยียบเขาไม่ลงแล้วฮะก็ก็ คันนี้ถือว่า ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแล้วแต่งเต็มขนาดนี้ โอ้ย ยังไงโคตรหล่อฮะหล่อจนข้างบ้านต้องอิจฉาครับผมก็ <laughs> ฮะถ้าเกิดอยากได้จัดทรงแต่งโหดดิบๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ติดต่อโทรหาแบงค์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ หก นะครับผมประจำอยู่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ